เฮ้ยกูมี skin Tec-9 ด้วยว่ะดิม มีแต่แท็กด้วย
โอเค yellow ขับเปล่า
ใช่ใช่ yellow ครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
CBDBD ดอมดอมเย็ดเย็ด
จะตะปากา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลิวตู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลิวตู้สวัสดีครับ
มึงยืนทำเหี้ยอะไรอ่ะ มึงยืนทำเหี้ยอะไรกันนะ
เอ้าแล้วพี่ยิงผมทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มีคนไทยเปล่าวะ
คนไทยคนไทยคนไทยหมดตีเลยมีจันเจ้ากับลูตูดอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
เอ้ากระสุนหมด แล้วใครมันยืนบังกูนี่ ใครมันไล่ไปถึงนู่นหรือเปล่า
โดนแลมโบ้ไป
ไอ้เหี้ยไล่โหดที่ผายเลยดูดิ
เหี้ย
ทำไมนายไล่โหดจังอะเหี้ย
เอ้าฝั่งนู้นแม่ง ฝั่งนู้นแม่งออกหนีแล้ว
เอ้ยปืนมันวิ่งยิงได้เพื่อน
วิ่งได้แต่ก็แบบเกินไป
เฮ้ย เกมนี้มีคนไทยด้วยเหรอนึกว่ามีแต่คนจีน
AK ผมก็วิ่งยิงได้นะ
เฮ้ย มัน <laughs> แรมโบ้ ทำไมพวกนายเหมือนแรมโบ้กันเลยนะ
ไม่ใช่
เฮ้ยดีมปืนกูมันอ่านว่าอะไรวะ
มันอ่านว่า100 นัด
ไม่ได้อ่านว่า นิก นิกนิกนิก
นิก้า
นิกาทีฟ
นิก้า
อ๋อ negative โอเค negative negative โอเค
negative negative
โอเค
มึงระวังให้ดีมึงระวัง baby oil ตั้งอยู่ข้างโต๊ะมึงนะเว้ย
อันนั้นดีๆ
มึงระวังนะมึงได้ร้องโอ้โห
โอ้เย่
สวาร์โด
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอคนไทยเนี่ยในรอบ3 ปีเนี่ย
โคตรตื่นเต้นไหนอ่ะคือไม่แต่คนจีนเกมเนี่ย
จริงๆผมก็เป็นเจ๊กนะ
เฮ้ยเจ๊กนอซาซีครับ
จ่ายแล้ว
โอ้ถือ negative ไปเลยเพื่อน ยิง negative ออกไป
ปัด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 
สวยงามสวยงาม ไม่มีปืนกูเลย มึงต้องทำเสียงแบบรัสเซียด้วยเว้ยเหี้ยยิงปืนเหี้ยนั่นแหละ
ไหนทำเสียงไงครับ
2B 4A
โอ้ยเบลียด
โอ้เบลียดโอ้ 1 2 3 4 5 โอ้เบลียด
อันนี้น่าจะอินเดีย
รัตตตตตต
ขอยล้อมาดิผมขอย
รัตตตตตต
มีตัวเลิกนะมีตัวเลิกมีตัวเลิก
ไอ้เหี้ยปอนมันยิงกูนะ
สวัสดีครับ
น่าเกลียดที่ไปเลย
ไอ้ตัวเฮียนี่ชอบเลิก อยู่หลังไอ้เหี้ย
เอากินเอเค้กแบบไหน
ระวังนะ
ได้ครับจับได้
ระวังนะไอ้นี่มันมีแผนเนาะมันมีจุดประสงค์เนาะ
รอซื้อตูดเอา skin รอ
เขาไม่แต่หนุ่มนะอันนี้คือแบบ skin นะ
ได้ skin นะ
ไม่ได้ยา
เนี่ยนายเนี่ย skin เราเนี่ยนายเนี่ยมาดิมาดิมาดิ
ไม่เป็นไรใช้เลยผมเอาของขึ้นมา
คือไปทีเดียวคือรู้เรื่องอ่ะ
นายอย่ากลัวดิก็แค่ skin นายเอง
คือจักรจีอ่ะอันเท่าคาตบัต
กูหลุด What the fuck โอ้ย เอาวะเอาวะ เอาวะเฮียสุดตึง เฮ้ย
โคตรดี
ลงแล้วมันลงแล้ว
ปัดนะพี่
โอ้ย
โอ้ยหลัง
เฮ้ยดีมดูนี่ กูฟิปเมื่อกี้กูฟิป AK เมื่อกี้เนี่ย
ใครมันจะโหดเท่าสุด BGTR วะไอ้เหี้ยเบิกเนตรวงแหวนอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตายเหี้ย
หนี
ทำไมรู้สึกว่า ฝีมือผมมันค่อนข้างกระจอกอย่างเลย
ใช่กระจอกไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยนี่มึงรอซ้ำกูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ทำมาแท้ไม่มีคำปลอบใจเว้ยเหี้ย
มีแต่คนโง่ยอมรับไม่ได้เว้ย
เองเพื่อน
มารอบนึงกูยิงให้โดนละ
ทำไมที่นี่ไม่ตายวะทำไมเป็นกูที่ตายวะเพื่อน
Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me.
เอาเหี้ย อีกตัวหนึง
เฮียไปอย่างคมอ่ะ
เปิดไปแล้วหนึ่งหัว
ลองแบบดิจิตอลไฮเทคดิจิตอลดิจิตอล
บีเข้าไปแล้ว
กระสุนหมด
ระโบมันกระจอกชิบหายเลย
โบยังไม่เอาจริงโบยังไม่เอาจริงไง
บิเลียด
นี่ดิมดูนี่ดิมดู
ไอ้เหี้ยนี่เขาก็จะขิง skin ปืนให้ได้เลย
ดูนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เหี้ยแม่
เฮ้ยไม่ใช่ เอามาไอ้สัตว์นี่
นึกว่าให้แม่เราก็นึกว่าเพื่อนใจดีอะไรอย่างงี้
ไม่มีตังค์กูจน
ค่อนข้างจน
เรียบร้อยหัวแตกไอ้เหี้ย
เย็ด เฮ้ยเฮ้ยคงไม่เข้าอะไรเหี้ย ช็อตลงไปแล้ว
รอตัวนะตายแล้ว
เฮ้ย
ในไซส์ในไซส์
วิ่ง หลังก่อนนะหลังก่อนขวาขวาขวา
พอยิงบนนี้เออ กด E กด E กู
กูก็เล็กสี่กู
ไม่ใช่วาโลครับไม่ใช่วาโล สวยสวยสวย
เฮียยิงเพื่อนอย่างคมอ่ะ
เนตรวงแหวนปลอมวะ
โตโต
ผมตายเลย
โตโตโต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เขาไม่ได้เล่น
จนเลย
เฮ้ยโจนเหรอซื้อให้ได้นะนายเอาหนมน้าไป
เอาไว้ก่อนดีกว่าของดีให้เก็บไว้เถอะ
ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
พี่ดิมพี่กวางกูจะบ้า ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หลังจากนี้มันก็ไม่มีอะไรละ เอาเป็นว่าถ้าตัดมาให้ดูก็มันไม่น่าสนุกเท่าไหร่ก็เลยเอาแค่นี้แล้วกัน <laughs> ต้องขออภัยหากลงคลิปล่าช้านะครับแต่ก็ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้ากดแชร์ได้ด้วยยิ่งดีมากเลย ก็สุดท้ายแล้วก็ขอบพระคุณมากครับที่อุตส่าห์เข้ามาดู <laughs> ไปละบาย